สวัสดีสบายดีพี่น้อง มีอาจารย์แดงเพิ่นมาเยี่ยม
มาเยี่ยมน้องกอบกานต์ครับผม มา
ปิดพัดลม
ขอความช่วยเหลือ
<laughs> ทานข้าวด้วยกันพี่น้อง ข้าวเที่ยงเนาะ เอามา เอาบ่กินบ่ กินนำกันจักหน่อย เพิ่นบ่กินข้าว เอาพาติบข้าวไป โอเค เย็นบ่ ปิดจักหน่อย ถ่ายคลิป ปิดจักหน่อย จักหน่อย มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน อาจารย์แดงเพิ่นมาหาเนาะ บ่มีบ่วงบ่ท่าน โอ้ย ลืมเอาบ่วง เอากินส้มตำนี่แหละ แซ่บๆ นะ มา มาพี่น้อง นี่ ส้มตำกันพี่น้อง ดีอาจารย์แดงเพิ่นมาหาเนาะ
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมยามกันใกล้ๆ กัน
เห็นแต่ในไลฟ์
เห็นแต่ในไลฟ์ บ่เคยพ้อกันจักเทื่อเด้พี่น้อง พ้อกันครั้งแรกเนาะ ยูทูบเบอร์ในบ้านเฮา
อยู่คนละมุม
บ่เป็นหยัง จักหน่อยได้อยู่ ว่าสิพาเพิ่นไปร้องเพลงอยู่สามบรรทัดอยู่ ไปบ่ท่าน มีเวทีเด้นะหั่น ขึ้นไปร้องเพลงได้ไหม
เป็นจังได๋ เป็นเขาเปิดงานตลาด
มันเป็นงานตลาด เขาเปิดมีเวที
แซ่บเลยน้ำตก
แซ่บอยู่บ่ เอ้า <laughs> ซื้อของดีมาบ่เห็นเนี่ย <laughs> มา มาพี่น้อง ช่องฝั่งไทยลาวเฮาเนาะ กินข้าวนำกันคือเก่า พ้อกันครั้งแรกเด้อพี่น้อง กะสิบ่อยากอันปานใดแน่เนาะ ยังบ่สนิทกันคักเนาะ เพิ่นสิพาไปเฮ็ดเพลงเพิ่นว่า
ทำบิด
<laughs> มาแม่
มาบิดว่าแล้วก็กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ
กินเลย <laughs> ถ่ายคลิปซุมื้อ กินข้าวซุมื้อ มันก็เมนูอันแบบเฮาแบบใช้ตลอดอะนะ ว่าง่ายๆ เนาะ แม่นว่าเฮาไปเที่ยวไปหยังมันบ่ค่อยมีคลิปเนาะ
กินเที่ยวเฮาต้องไปตลอดธรรมดา เฮาต้องหา
มันต้องมีทุนนี่เด้บัดนี้เที่ยว
เป็นมุม
แม่นๆ มันต้องมีเงิน
เป็นมุม
ไปเที่ยวมันต้องไปเรื่อย
ๆ แล้วเฮ็ดเพลงดังก่อน
โอเค เฮ็ดเพลงดังก็โอเคนะ
หาเพลงก่อน ให้ได้พิณมาซะก่อนดีกว่า
เอาสอน
แต่นี่ก็ส่งมาก็แบบส่งมาบ้าน
เอาว่าประจอม ประจอมบ่นี่ฮะ
เพราะว่าอันนี้เนาะ
ผู้ใดสนใจอยากได้เพลงติดต่อหาอาจารย์เพิ่นได้เด้อพี่น้อง อาจารย์แดงเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเพลงเนาะ แต่งเพลง เพิ่นแต่งมื้อละ 10 เพลงพุ้นล่ะ เพิ่นแต่งได้เนาะ <laughs> เด้ นี่ก็สิฮ้องเพลงคือกัน <laughs> มื้อนั้นไปหาสาวเกียงบ่ได้ถ่ายคลิป มันคือขยับบ่ทัน ภาพคือขยับเนาะ แม่นบ่ เบิ่งเด้อ อันนี้เด้
เออ มันอันนี้ไปเองเนาะ
แบบเฮาติง เฮาติงเฮาหยัง
<laughs>
เฮาติงนำ มันก็ติงนำเด้
เอาเปลี่ยนมุมมันก็มานำเนาะ โอ้ย
นั่นน่ะ มันล็อก อันล็อกหน้าเด้
หยอกกล้อง
อันนี้สิมี
พี่น้องเอ้ย หยอกกล้องไว้
มีอันลาบน้ำตกพี่น้อง ก็มีอันส้มตำเนาะ แล้วก็มีต้มปลาตั้งแต่เมื่อวาน กินหมด อันนี้ อันยังอันนี้ส้มปลาแดงๆ บ่ นี่บ่ เอาไปบ่
เออ เอามา
โอเค โอเค ท่าน เป็นไงท่าน แซ่บบ่ ใช้ของดีตัวคือไม่เย็น ของดีตัวคือไม่เย็น <laughs> จอบมันออกมาไวอยู่ จังที่ท่าน พอแล้วบ่ ที่ควายเนาะ เขาเป็นที่เนาะ
เขาเป็นวิธี
โอเคครับพี่น้อง ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่
สบายดี พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง